ครับ
ดีครับ
โอ
สวัสดีครับ ส้วัสดีครับผม
ยบ่ได้พ้อกันโดนไปไสมา
โอ้ ลงไปอยู่เมืองพลหัวก็ขึ้นมาหว่างวันที่สิบเอ็ดเมษายนนั่นครับ
โอ้ ไป ไป ไปทำอะไรครับ ไปทำงานเหรอครับผม?
บ่ ก็อยู่บ้านเมียซื่อซื่อ
โอ
บัดนี้ผมก็เลยขึ้นมา
้
ขึ้นมาเฮ็ดนา
ครับผม มาทำนา
ครับ
มาเฮ็ดนาเนาะ
ครับผม ขึ้นมาทำนา
พ่อยงว่าอยู่บ่เห็นจักเที่ย
ครับ บัดนี้ มานอนอยู่บ้านบ่มีคนอยู่ดอกอยู่ในบ้าน ผมก็เลยฝัน
อืม
บ้านอันบ้านร้างบ่ค่ะ
ก็บ่แม่นบ้านร้างครับ ก็บ้านหลังแต่เก่าพู้นล่ะ
อืมบ่มีไผอยู่
โอ้โฮ
บ่มีไผอยู่ ผมก็เลยมานอนอยู่หั้น
อืม มานอนบ้านบ่มีคนอยู่
ครับ ครับ ผมก็เลยฝันว่า อั่น เป็นคือจั่งหลุมฝังศพนี่ล่ะ ว่าสมคนตายนั่นล่ะ
อืม
มันเป็นเปลวขึ้นมา
ครับ
เพิ่นเลยเดมือขึ้นมาขอ ขอร้อง
ครับ
ก็เลย ผมก็เลยแหวกออก
อืม
เอาเพิ่นขึ้นมาเทิงสองคนเทิงผัวเทิงเมีย แต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะเป็นศพ แต่ว่าหั้นบ่เปื่อยดอกครับ คือคนเรานี่ล่ะ แต่มีกลิ่น
อืม
บัดนี้ผมก็เลยคิดว่าตีเป็นหวยว่าห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่หนึ่งนี่ล่ะครับ
อืม
อยู่ประมาณนี้ครับ
ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อครับ ก็อย่าเชื่อกันหลาย
เป็นแนวทางเนาะ
เป็น
ครับเป็น
เป็น
ฝันเนาะ
แนวทางซื่อซื่อครับ
ความฝัน เป็นความฝัน
ห้าสี่ศูนย์บ่
ครับ ผมตีว่าห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่หนึ่งนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะครับ
อื
อันผู้ตายเป็นผู้ชายบ่
ม
ผู้ตายผัวกับเมียนะ ผู้ชายผู้ ผู้ชายเป็นผัว ผู้เมียเป็นผู้หญิง
อ
อืม
ผมเลยตีว่าห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่หนึ่งอยู่ประมาณนี้ล่ะ
ืม ปกติ อั่นพ่อยงนี่ก็บ้านเพิ่นอยู่ทางสามแพร่งอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
แถวดอนนี่เขาว่าเฮี้ยนอีหลีบ่หม้องดอนสามแพร่งนี่เขาสิมาบอกเลขตลอดแม่นบ่ค่ะ
นี่ มัน ลางเที่ยก็เป็นงูใหญ่ออกมาอยู่ครับ
หือ งูใหญ่ในป่านี่
ครับผม เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่
เพิ่นเอิ้นปู่หยังค่ะทางพี้
จักปู่หยังบุ ผมก็บ่รู้
อือ เคยเห็นบ่พี่ยงเคยเห็นบ่
เพิ่นเพิ่น ปู่ปู่ดงหนองในบ่เพิ่นว่า
ปู่ดงหนองใน
อื ม เคยเห็นย่างมาเป็นโตบ่หรือว่าฝันเกี่ยวบ่
บ่ครับบ่เคยเห็นครับ เคย เคยฝันเกี่ยว แต่ แต่ว่าบ่นั่น
แต่โดนแล้วแม่นบ่
บ่ โดนเติบแล้ว แต่ว่าคนเฒ่าเติบแล้วล่ะ
ฝันจั่งใดค่ะ ฝันจั่งใดจื่อได้บ่
โอ๊ย มันก็โดนเติบแล้วเนาะ ผมก็จำบ่ได้ครับ
อืม
อืม
แต่เพิ่นก็ออกมาให้เห็นเรื่อยอยู่ เป็นงูใหญ่ออกมาข้ามทางนี่
โอ้ เป็นงูใหญ่เลยเปล่าครับ?
ครับ
ภูมิอยู่นี่นี่ส่วนมากสิออกมาเป็นงู
ส่ำ ครับผม
อ๋อ
ส่วนมาก อ่า ตัวเลขที่ของน้ายงอะ ที่บอกชาวบ้านเขาถูกเป็นประจำเนี่ย ส่วนมาจากความฝันใช่ไหมครับ?
ครับผม
อืม มาจากความฝันนะครับ
ลางเที่ยก็ได้เป็นโต ลางเที่ยก็เป็นจั่งซี้แหละ คือผมฝันจั่งซี้ล่ะ
คือเขาเอามือโผล่ออกจากหลุมศพ
ครับ มันเป็นเปลวคล้ายคล้ายเปลวเตาถ่านแหม
อา ๆ ครับ
มาขอร้องผม ผมเลยแหวก แหวกดินออกหั้นนะ
ไปเจอเลย
ครับ เลยดึงแขนขึ้นมาเทิงสองคน
อ๋อ ผัวกับเมีย
เทิงผัว ครับ ผัวกับเมียสองคน
คู่หนึ่ง อืม
แต่ว่าสิเป็นจั่งใดนั่นล่ะ
น้ายง น้ายงก็เลย อ่า ตีเป็น 540 กับ 541
ครับ ประมาณนี้
ทำ ทำไมถึงตีเป็น 5 เป็น 4 เป็น 0 นะครับผม อธิบายให้ผมฟังหน่อย
ห้านี่คือจั่งผู้ชายครับ
5 คือผู้ชาย
ครับ
4 คือผู้หญิง
สี่คือผู้หญิง
ตายคือ 0
ตายคือศูนย์ครับ
โอ
นี่ล่ะผมเลยตีไปจั่งซั้น
้
เพิ่นเป็นศพเนาะ
ครับ เพิ่นเป็นศพ
ก็ FC ตีช่วยกัน
อืม น้ายงตีเป็น 540 กับ 541
ใช่
ครับผม
อ๋อ
ผมคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ แต่ว่าคนตายนี่ต้องมี 0 อยู่แล้ว
ครับผม
เขากำลัง อั่น เฮ็ดหยังอยู่เกาะค่ะ อั่น เขากำลัง ในฝันน่ะ ไปพ้อแบบใดเกาะค่ะเขา
เขานอนอยู่
นอนอยู่ในหลุมนั่นล่ะครับ
นอนบ่
โอ
แต่มัน
้
อ๋อ
เป็นเปลวขึ้นมาคือจั่งเปลวเตาเนี่ย เห็น
ครับ
แต่ว่า
เดมือขึ้นมา
คือจั่งเขาเผานี่แม่นบ่
ครับ คือ คือหลุมฝังศพนี่ล่ะบ่แม่นเผาดอกครับ เป็น เป็นเตาแบบคล้ายคล้ายเตาเราเผาถ่านเผาผีนั่นแหม
อืม
เอาดินกลบนั่นแหม แต่มันมีเปลวขึ้นมาเพิ่นก็เดมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือ แต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นว่าน่ะ แต่ศพบ่เน่าบ่เละ ย่างได้คือกันครับ
เห็นหน้า เห็น เห็นหน้าเลย
ครับผม เห็นหน้าเห็นตาอยู่
โอ้
โอ้ เห็นฮอดหน้า รู้จักเขาบ่ล่ะค่ะ
ครับ บ่รู้จักชื่อเพิ่นครับ
ออกจากหลุมเบ้าเนาะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเบ้าเนาะ
บัดนี้บัดนี้ พากันย่างมาอีกสักพักหนึ่งสะเดิดสะดุ้งตื่นเลยผม
เออ
ตื่นจากฝัน ผมก็เลยจำบ่เซาอยู่นี่
โอ้
คิดอำลำอำลำอยู่นี่
เออ เห็นฮอดหน้าเขา
ครับ
แต่ว่าหั้นบ่รู้จักเขา
ผู้งามอยู่ผู้เมีย แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ
อื
บ่แม่นภูมิอยู่นี่ ภูมิอยู่แถวนั้นบ่น้อ
ม
จักผมก็บ่รู้คือกัน
ความฝันเนาะ FC ก็ตีเบิ่ง
ครับ
หลักศูนย์นี่พ่อยงคิดว่าต้องมีบ่จ้า
อืม ประมาณนั้นล่ะ
ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่จ้ะนี่
ครับผม ฝันเทื่อเดียว
แต่เก่าฝันแม่นบ่ค่ะ
ตามปกติก็เคยอยู่ ชุดหนึ่งนั่นหลายปีแล้วผมไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่อุดร
ครับ
ผมถูกเลขสี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้
อืม
สามตัวครับ
ถูกสามตัว
อืม
มาจากฝันบ่
ผมซื้อเบิดเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งเดะ
อื
ครับ
ม มาจากความฝันบ่จ้า
มาจากความฝันล่ะครับ
ส่วนมากเป็นความฝันเนาะ
สุดยอดอีหลี
ครับผม
งวดนี้มั่นใจไหมครับ?
ก็
มักบ่
มักอยู่ผม
ต้องถามว่ามักไหมเนาะ
ผมอยากลองอยู่
สิลองตัวใด
เออ
สิ อ เน้นตัวใด มักตัวใด
ก็สองตัวนี้ล่ะ
สามตัวเลยบ่
ครับ
540 กับ 541 เนี่ยเนาะ
ครับผม แต่ว่าผู้อื่นสิตีเป็นจั่งใดก็ผมก็บ่รู้
เอา FC ให้ FC ช่วยตีเนาะน้ายงเนาะ
ครับ ครับ
ครับ เป็นผู้ชาย
ครับ
ยื่นมือออกมาจากหลุมศพ หรือเขา
ครับผม
ถ้าเกิดภาษาบ้าน ๆ เขาเรียกว่าเบ้าใช่ไหม
ครับ
เว้า
เนาะ
ครับ
แล้วน้ายงก็ไปช่วยเขา ไปแหวกดินออก
ครับ แหวกดินออก
ครับ ก็เลยดึงมือเขาขึ้นมาทั้ง
อ้าว
ครับ
คู่เลย ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ครับ ครับ
มือก็ห้าแล้วเนาะ
แล้วพอพอพอขึ้นมาเสร็จนี่เขาว่าอะไรต่อไหมครับ?
ครับ ก็ ก็ขอบคุณผม
อ๋อ
เทิงผัวเทิงเมียที่ช่วยเหลือ
ครับ อืม น้ายงก็เลยตีเป็น 540กับ 541
ครับผม ครับ ประมาณนี้ล่ะ
เอา ขออนุญาตถามเนาะ เพื่อแบบเผื่อ FC ถามมา
ครับ
น้ายงอายุเท่าไรครับผม?
52 ปีครับ
52 เนาะ
ครับ
อืม
ฮอดเดือนมิถุนานี่สิเป็น 53
อืม เผื่อ FC ถามว่าอายุน้ายงเท่าไรนะครับ
ครับครับครับ ครับอ่า บ่เป็นหยัง
อืม
ถามได้ครับ
52 53
ประมาณนี้ล่ะ
ครับผม
เกิด พ.ศ. 2514
อื
อายุผมเกิดนั่นน่ะ
ม ครับผม
ตรงกับเลขสี่หนึ่งอีก
อืม เอาเพื่อความชัดเจนเนาะ เพื่อความแบบ
ครับ
อันนี้เลยนะครับ
ครับผม คือถาม
เผื่อเขาถาม
ใช่
ได้ครับบ่เป็นหยัง
ครับ เพราะว่าเผื่อ FC ถามนะ "โอ๊ยทำไมไม่ถามอายุ"
ครับครับ
อย่างเงี้ยครับ เออ ก็เลยถามให้เลยนะครับเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับถามได้เลย
แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขของน้ายงเนี่ย ที่มักเนี่ยนะ
ครับ
มี 540 กับ 541 นะครับ
ครับผม
ส่วนอายุนี่ก็เหมือนว่าเป็นของแถมเนาะน้ายงเนาะ
ครับ
เผื่อชอบเนาะ
ครับ คือว่าไอ้
ก็
พ.ศ. ผมเกิดก็
14
2514
2514
ครับ
ครับ หลังจากที่กลับมาจากขอนแก่น
ครับ
เนาะ
กลับมาจากขอนแก่นก็มานอนฝันอยู่นี่
ก็ ก็กลับไปนอนบ้านเก่าเรา
ครับ
เจอเลย
ครับ
โอ้
มันภูมิเพิ่นให้บ่เนาะ
เออ
บ่แม่น บ่แม่นงวดวัน ว่างหั้นเดะ หลังงวดนี่แหม หลังงวด 16 นี่แหม
ครับๆ
อืม
งวดสิมานี่ล่ะ
ๆ ครับ งวดล่าสุดเนี่ยเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นความฝันให้ใช้วิจารณญาณใน
ครับ
อืม
การรับชมสำหรับแนวทางก็มีความเสี่ยง แต่พ่อยงเพิ่นสิไปดึงลอตเตอรี่ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
ครับ
FC มักนำ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ แนวทางของน้ายงนะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม ฝันว่าผีเนี่ยขอความช่วยเหลือนะครับ ดึงแขนขึ้น ดึงผีแขนขึ้นทั้งผัวทั้งเมียเลย
เอาให้พ่อยงเว้าก็ได้ฝันอีหยังก็
ครับ
เนาะ
ย้ำโค้งสุดท้ายเอาฝันว่าไปดึงผีบ่
ฝันว่าพ้อหลุมศพ
อา
ก็ได้เป็นเปลวคือเตาถ่านครับ
ครับ
ขอเพิ่นยื่นมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือครับ ผมก็เลยแหวกดินออก
อืม ครับ
ดึงแขนขึ้นมาทั้งผัวทั้งเมียครับ
ครับผม
ดึงซอยได้ว่าซั่นเถาะใน
อืม
ครับ
ความฝันน่ะดึงขึ้นมาได้
ครับผม ขึ้นมาได้ย่างย่องๆคือกันนี่ล่ะครับ
เอ้า แต่ว่าในคือว่าผีนี่ตายแล้ว
ครับ แต่ว่าคล้ายคนบ่ตาย แต่ว่าคันตายแล้วแต่ศพ